Nice life nice life แค่เพียงมีรถ
ร่วมเส้นทางโดย ร้านโบราณคลาสสิก จำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งสไตล์ custom tracker และรถคลาสสิก โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก หก หนึ่ง เก้า หก หก
ร่วมทางก็วางใจได้เลย
ร้านสยามยนต์สุพรรณบุรี จำหน่ายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งใหม่และเก่าทุกยี่ห้อ โทร ศูนย์ สาม ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก สาม หก
หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสัก
The Keeper by กังหันทอง รับผลิตเสื้อครบวงจร เย็บปักถักสกรีน โทร ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า ห้า หก
จะก้าวไปไปกับรถคู่ใจ
เว็บไซต์ไทยสกูตเตอร์ ดอท คอม เว็บไซต์รถคลาสสิกแห่งแรกในเมืองไทย ดับเบิลยู ซี จี Diamond ลงทุนเพชรอย่างชาญฉลาด โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก หก สาม แปด สอง
ว่าฉันจะคอยดูแลเธออยู่
เข้าสู่ช่วงหนึ่งของรายการนะครับ ตอนนี้พิเศษเราจะมีมาแนะนำรถกันโดยคุณนิวนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนิวนะครับ
ก็เดี๋ยวได้คุณนิววันนี้มาช่วยแนะนำรถ
<laughs> ครับผม
วันนี้เป็นรถรุ่นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น อาร์ หกเก้า เอส นะครับพี่
อาร์ หกเก้า เอส BMW อาร์ หกเก้า เอส นะครับ
ครับ
สำหรับหลายๆคนก็อาจจะรู้จักแล้ว
อ่าใช่
คราวนี้มันเป็นรถปีอะไรครับ
อันนี้อ่าอย่างคันนี้นะครับ เป็น อาร์ หกเก้า เอส ปี หกเก้า ครับพี่
ปี หกเก้า เลย
ใช่ครับ
แล้ว อาร์ หกเก้า เอส มันมีทั้งหมดกี่ปีครับ
อาร์ หกเก้า เอส จริงๆแล้วจะเริ่มตั้งแต่ปี หกสิบ ครับพี่ ถึง หกเก้า
หกศูนย์ถึงหกเก้า
แล้วก็จะมีอ่าใช่ สเปคก็จะมีต่างกัน จะเป็น หกเก้า ธรรมดา หกเก้า เอส นะพี่ ถ้า หกเก้า ธรรมดาก็จะเป็นอ่าเริ่มต้นตั้งแต่ปี ห้าห้า หนึ่งเก้าห้าห้า
อ่า
ถึง หนึ่งเก้าหกศูนย์
ถ้างั้นถ้างั้นคราวนี้
ครับ ครับพี่
หกเก้า เอส แล้วคำว่า S ในข้างหลังเนี่ยครับหกเก้าเนี่ยมันมาจากอะไร
อ่า S ย่อมาจาก Special ครับ ที่แปลว่าพิเศษ
Special พิเศษ
อ่าใช่
แสดงว่า อาร์ หกเก้า เอส ก็ต้องพิเศษ
ใช่ก็คืออ่าเป็นรุ่นที่เหมือนเป็นพัฒนา อ่า
มาจาก อาร์ หกเก้า
ใช่ครับ พัฒนาจาก อาร์ หกเก้า
คราวนี้มาเข้าเข้าพอดีเลย
ครับผม
อาร์ หกเก้า เอส กับ อาร์ หกเก้า ธรรมดา มันแตกต่างกันยังไงครับ
ครับ
วิธีการดู
อ่าวิธีการดูนะครับ ถ้าคร่าวๆ
อืม
อาร์ หกเก้า เอส นะครับหนึ่งเลย แผงคอหน้านะครับ มีการสะบัด อ่า จะมี
แผงคอหน้ามีกระบัดนี่คือจะเอากระบัดมาซื้อมาใส่ได้ไหม
ก็ซื้อมาได้ครับพี่จริงๆแล้วถ้าเกิดอยากใส่ แต่ว่าคือของ
อ๋อ
อาร์ หกเก้า เอส นะครับการสะบัดเนี่ยแผงแผงคอหน้าเนี่ยจะมีขารับเลย
จะมีขา จะมีแผง อ่า
จะมีแป้นรับเลยใช่ครับซึ่งถ้าเป็น
อ๋อ
หกเก้า ธรรมดาจะไม่มี
อ่า
อ่า อย่างบางคนซื้อแผงคอมาเปลี่ยนก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
ก็คือซื้อแผงคอมาเพื่อจะทำเป็น อาร์ หกเก้า เอส
ใช่ครับ
อย่างแรกหนึ่งแล้วอ่ะก็คือแผงคอเขาจะมีที่ใส่กันสะบัด
ครับ อ่ะหนึ่งละ ใช่ครับ แล้วก็ถ้าสองอย่างเฟรมนะครับ
สอง
เฟรมถ้าเราเปิดถังออกมา อาร์ หกเก้า เนี่ยเฟรมเขาจะเป็นคานยาว ช่วงคานกลางจะยาวถึงหูเบาะเลย
อ่า อ่า
นะครับ แต่ถ้าเกิด หกเก้า เอส ปุ๊บเฟรมจะสั้นแค่ครึ่งหนึ่งจะสั้นกว่า
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่สองคือ
อ่า
คานเฟรม
ครับ แล้วก็สามจุดดามครับ
สาม จุดดาม
จุดดามเฟรมใช่
อ๋อคือจุดดามเฟรมด้านด้านนี้อ่า
ใช่จะมีด้านอ่าเป็นฉากแล้วก็เป็นแนวนอน
เป็นฉากเพื่อเพิ่มความแข็งแรง
ใช่ครับทั้งสองฝั่งเลยใช่
สองข้างเลย
ใช่ครับ
ถ้าเป็น อาร์ หกเก้าไม่มี
ถ้าหกเก้าจะไม่มีถ้าต้นเลยจะไม่มีพอขยับมาชักช่วงกลางปีจะเริ่มมีแต่จะเริ่มมีแค่ฉากฉากเดียว
มีฉากเดียว
ใช่
ก็แค่รู้ว่านั่นเป็น อาร์ หกเก้า แต่ว่าอาจจะเป็นปีใหม่ขึ้นมาแล้ว
อ่าใช่ครับแล้ว
แต่ถ้าเป็น อาร์ หกเก้า เอส ต้องมีทั้งหมดสี่มุม
ครับผม
ใช่ไหมครับนั่นคือ
ใช่ครับ
สองฝั่งด้วยแล้วก็สี่มุมเลย
อ่าใช่แล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างหกเก้าธรรมดากับ หกเก้า เอส คือหกเก้าธรรมดาจะมีตัวเร่งไฟ
อ่า
ใช่ครับคือสมัยก่อนจะต้องมีตัวอ่าเร่งไฟที่เป็นขาเร่ง
อ่า
หาพอเป็น อาร์ หกเก้า เอส ปุ๊บจะไม่มีแล้ว
ไม่มีละเพราะมันไม่จำเป็น
ใช่ ไม่จำเป็นแล้ว
อ่า
<laughs> ใช่
แล้ว
ครับ
อันอื่น
อย่างอื่นนะครับก็จะมีอกหน้า
อกหน้า
นี่อกหน้าแต่ตรงนี้จะต้องสังเกตคือถ้าเป็น
อ่านี่คืออกหน้า
หกเก้า เอส ระหว่างปีปีต้นๆนะครับ
อือฮึ
จะ อกหน้าเนี่ยจะยังไม่นูน
อ่า
ยังจะใช้ทุ่นไฟเป็น หกเก้า ธรรมดาอยู่
อ๋อ
แต่พอมาเป็นปี หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ปุ๊บอกไฟหน้าจะนูนแล้วมันจะมีทุ่น balance ไฟ
อ๋อ
ไฟหน้ามาเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อไป สามตาครับเขาเรียกว่าเฟืองอ่ะหลายคนอาจจะรู้พอรู้บ้างที่เขาเรียกกันว่าเฟืองอกหน้าสามตา
อ่า อ่า อ่า
นะครับ อ่าหกเก้าจะไม่มีตอนแรก
อ่าหกเก้าจะไม่มีแต่ก็คือช่วงปลายๆจะมี
ใช่ช่วงแรกๆจะไม่ใช่ครับพอช่วงปลายก็จะเริ่มมีมาสามารถใส่อ่าเฟืองวัดรอบได้อะไรได้อะไรเงี้ยครับ
ก็คือเหมือนกับว่า หกเก้า เอส มันเป็นการพัฒนามาจาก หกเก้า
ใช่ครับ
ซึ่งใน หกเก้า ธรรมดาเนี่ย ก็จะมีในบางส่วนที่ หกเก้า เอส มีแต่ไม่ทุกปี
อ่า ไม่ทุกปี
อ่ะใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นช่วงที่เขาเหมือนเหมือนคาบเกี่ยวกันมา
มี อ่า อ่า
ใช่ครับแล้วก็
ตัวอื่นมีอีกไหม
ทีนี้มา ถ้าเอาอย่างในอ่ะอย่างกอง
อืม
หกเก้าธรรมดากองก็จะเป็นทรงเหมือน อาร์ ห้าสิบ อาร์ ห้าสิบทับสองที่เป็นเป็น
อ่า
เป็นแบบเหมือนเหมือนกลวยเหมือนกระบอกถังๆเลยนะครับ
อ่า คันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นทรงนี้
อ่าก็จะเปลี่ยนเป็นทรงนี้ ใช่ครับส่วนในเครื่อง เปิดฝาสูบมา
ปั๊บ
ปั๊บลูกสูบหัวนูนกับหัวไม่นูน
หัวนูนกับหัวไม่นูนถ้าหัวไม่นูนเป็นหกเก้า
ใช่ครับ ถูก
ถ้าหัวนูนขึ้นมาก็คือ
ถ้าอ่าใช่ครับเป็นหกเก้าเอสใช่ครับก็จะเป็นหัวเป็นนูนขึ้นมา
เป็นการเพิ่มความแรงขึ้น อ่า
ฮะหลัก
หลักๆเลยนี่นี่คือง่ายๆแล้ว
ๆง่ายๆแล้วใช่
และอย่างอื่นนะครับเอาภายนอกสมมติว่าว่าผมมาจอดผมไม่มีความรู้เรื่อง บี เอ็ม
ครับ
ผมไม่รู้เลยว่ามันคือรุ่นอะไรแต่อาจเห็นข้างหลังเขียนอยู่
ครับ
หกเก้า เอส
ครับ
อยากจะรู้ว่า หกเก้า เอส จริงหรือเปล่า
อืม
ก็อย่างที่บอกก็คือให้ดูตามนี้
ก็ดูตามนี้ใช่
ดูตามนี้คร่าวๆก่อนเลยแล้วมีจุดอื่นอีกไหม
ใช่ จุดอื่นคร่าวๆก็ คล้ายไม่อ่าเหมือนกันแล้วครับก็จะมีอาจจะถ้าถ้าเกิดว่าเราเราไม่ไม่ไม่อิงถึงอ่าวงล้อแต่งถ้าเราไม่อิง
โดยส่วนใหญ่ถัง อ่า อ่า
หกเก้าธรรมดาจะเป็นล้อเหล็กเอ้ยโทษครับเป็นอ่าล้ออลูมิเนียม
อ่า หกเก้าธรรมดาเป็นล้ออลูมิเนียม
ใช่แล้วพอมาเป็นปีใหม่ปุ๊บใช้ล้อเหล็ก
ทำไมอ่ะทำไมไม่เป็นอลูมิเนียมเพราะว่าความแข็งแรง
ใช่ครับเพราะความแข็งแรงแต่โอเคอลูมิเนียมอาจจะได้เบากว่า
อ่า นะฮะได้เบากว่า
ใช่
เรื่องเรื่องของน้ำหนัก
ครับผม
ถังน้ำมันมีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับ
ถังน้ำมันจริงๆแล้วสเปคเดิมเลยถังน้ำมันจะเป็นถังเรียวเล็กๆธรรมดาอย่างในคันนี้เป็นถังแต่ง
อ๋อ
ฮะอย่างคันนี้จะเป็นถังแต่ง
แต่ที่ว่าเขาเรียกถังฮัสเก้
อ่าถังฮอสเก้ช็อตไมเยอร์
อ่าฮัสเก้อ่าประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้นนะครับ
ก็คือเป็นถังแต่งก็ราคาจะสูงขึ้นไป
ใช่แล้วก็จะมีอ่าทรง helix อะไรประมาณนี้เพราะอย่างคันนี้นะครับก็จะมีอ่าถังเป็นฮอสเก้ท่อฮอสเก้
อ่า อืม อืม
นะครับล้อก็อาร์กอนอะไรประมาณนี้ครับพี่แต่งไป
อ่า ก็คือ ของแต่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ข้อแตกต่างในระหว่าง อาร์ หกเก้า กับ หกเก้า เอส Special
ใช่ครับ
ก็ก็จะมีตามที่ที่บอกไปแล้วนะครับก็คือคร่าวๆหลักๆ
อ่าใช่
ถ้าเกิดว่ารถจอดเพจมีส่วนไหม
แล้วก็ เพจก็มีครับพี่
ก็คือเหมือนถ้าดูเพจเราถ้าเรามีโอกาสได้ล้วงก็ขอดูหน่อยว่าเพจ
อืม อ่าใช่ถ้าบางคนสังเกตง่ายๆเลยก็เพจเพจแผงคอ
อ่า
อ่าไม่ก็เฟรมเลขเครื่องเลยอะไรประมาณนี้ครับพี่
เลขเฟรมเลขเครื่องก็ดูได้
ก็ดูได้
เพราะเลขสมมติเลขเนี่ยเลขเลขเลขเครื่องเราจะมองเห็นเลย
ใช่ ใช่ครับถ้าปีปีปลายหน่อยเนี่ยจะขึ้นหกหกแล้ว
อ่า
หกหกจนถึงหกเก้าปุ๊บก็จะเป็นสุดท้ายเลยจะเป็นหกหกหกตองหกเลยที่เขาเรียกกันซีรีส์
ตองหกนี่คือสุดท้ายเลย
ใช่แต่ว่าจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่บางคนเขาเอาช่วงหน้าสวิงอาร์มมาใส่นั่นคือหกเก้า ยู เอส
อ่าเออพูดถึงอันนี้มันก็จะมี หกเก้า ยู เอส ที่เป็นเป็นหน้ายาง
ใช่ครับเป็นหน้ากระบอกตรงไปเลย
หน้าอ่าหน้ากระบอกตรงเลยงั้นคือหกเก้าเหมือนกัน
ยาวตรงไปเลย หกเก้าเหมือนกันแต่ว่า
ในยุคเดียวกันไหม
อยู่ในยุคเดียวกันครับระหว่างหนึ่งเก้าหกเจ็ดถึงหนึ่งเก้าหกเก้าเป็นยุคปีปลายแล้วเหมือนกัน
อ่าแต่ไม่มีขายในในไทยหรือในเอเชีย
อ่าใช่ครับแต่ว่าจริงๆจะเป็นสเปค
จะมีเฉพาะในทาง
ยู เอส
อ๋อ
อเมริกา
ส่งอเมริกาอย่างเดียว
ใช่ครับ
ก็คือเป็นเป็นหน้ายางหน้าตรงนะครับตรงออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับบางคนก็
แล้วอย่างอื่นนะ
อย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยครับ
เหมือนกันหมดเลยต่างแค่หน้าช่วงหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับสเปคจะเหมือน อาร์ หกเก้า เอส ทุกอย่างเลย
อืม
ก็คืออกไฟหน้านูนแล้วเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหัวสูบนูนเหมือนกันอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างแค่แผงคอหน้าอย่างเดียวแล้วก็บังโคลน
อ๋อ
ครับบังโคลนของ หกเก้า ยู เอส จะเป็นพลาสติก
พลาสติก
ใช่ครับเป็นพลาสติกเหมือนพวกตระกูลทับห้าทับหกอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
คล้ายกันหมดแล้ว
นะครับก็คือท่านผู้ชมได้เล็กๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้ก็คือเรื่องของการดู อาร์ หกเก้า เอส กับ อาร์ หกเก้า ธรรมดาว่าจะดูยังไงให้ให้รู้ได้ว่าเขาคือ อาร์ หกเก้า เอส หรือ อาร์ หกเก้าแล้วเดี๋ยวยังไงครั้งหน้าก็จะมาตามดูว่าเราจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับอีกอีกหลายๆเรื่องกับคุณนิว
ครับ ครับผม ครับ
นะครับอาจจะดูเสื้อเป็นมิกกี้เมาส์ก็
ได้ครับยินดีครับ
ค่อยว่ากันนะครับ
<laughs> วันนี้มา feeling มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหน่อย
อ่าวันนี้มามุ้งมิ้งจริงๆแล้วความรู้แน่นครับไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณคุณนิวมาก
<laughs> ครับ ครับครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามีรายละเอียดดีๆเทคนิคดีๆหรือว่าข้อมูลเล็กๆน้อยๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้
อ่ะได้ครับ
ได้ดูกันดีกว่าว่าเดี๋ยวต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของ อาร์ ยี่สิบเจ็ด
อ่ะได้
เพราะหลายๆคนอาจสงสัย
อาจจะเปลี่ยนเป็น feeling สูบเดียวบ้าง
อ่าสูบเดียวก็มาดูสูบเดียวกันว่า
อ่า
อาร์ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมันต่างกันยังไง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราติดตามกันในรายการครับ